สวัสดีครับผม เอฟ ซี สิงกระชากวิญญาณสุภูสุคน
สวัสดีครับ
อันมือนี่ หลอนครับหลอนหลอนหลอน <laughs> หลอนมาเว้ากันค่ำๆนี่ ออกหมายว่าจ้าเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้จ้ามื้อนี้จ้าบ่ได้สิงนี่ครับผมสิงเองนี่ล่ะมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้มาไอ้ฝายหนองปือครับคลองคลองตะพุ่มมือเก่า คลองตะพุ่มมือเก่ามื้อนี้เดี๋ยวน้ำแห้งกว่ามื้อก่อนอีกเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งน้ำ แต่ว่าตอนนี้เบิ่งจาเราเฮ็ดอ้อยก่อนครับมื้อนี้ ได้ได้ได้อ้อยเก่าสองโลแต่ว่าจาเราเล่นแป๊บเดียวนึงแหละผมก็เลยเอามาเติมอีกสองโลเป็นสี่ บ่น่าบ่น่ามีเลือดริมครับมื้อนี้ เพราะว่าจาเรากอก กอกขวดมาเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> บ่น่ามีเลือดริมหรอก ไปเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ผมสิพาไปเบิ่งหมายครับ ไปเบิ่งก่อนครับตอนนี้ เปิดไฟกับบ่ท่านเป็นหยังครับเพราะว่าบ่ท่านได้ลงเบ็ดนี่น้ำยังแห้งเลยครับพี่น้อง ยังโหดเลย ยังแห้งเลย หนองปือเก้านี่หนองปือเก้าครับนี่ หนองปือ พอพอบอกหนองปือครับ ใจผมก็อยากเรียนหมองนี้ละแต่ว่าจาเราว่าลองหมองนี้เบิ่งมาสั่น ถ้ามาป่ามันเปลี่ยนเหลี่ยมเพราะว่า เมื่อก่อนนี่น้ำมันทางไปหุ่นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น้ำมันเปลี่ยนเหลี่ยมมันทางตรงเลย ลองเบิ่งครับ เอาที่ได้มาติดตามชมครับพี่น้อง มื้อนี้จานแป๊บมานำครับ มาเรียนรู้ครับมาเรียนรู้ <laughs> มาเรียนรู้น้ำกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเป็นไอ้ทายาทอสูรครับ <laughs> ทายาทอสูรมันสิเป็นจอมสิงไล่ต่อไป <laughs> King of the Sing <laughs> พาไปเบิ่งจาลงไว้ครับ ลงไปแล้วเหรอครับ เนี่ย ลงไป ลงไปนี่ทางขอบปูนนี่ มองนี่น้ำแห้งบ่บ่บ่เอาไว้ถุงอ้อยไปเสี่ยงครับ <laughs> เอาไว้ข้างขอบปูนเลย ข้างนอกข้างนอกเพราะว่าน้ำมันตีเขาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไปยืนย่อนมาจากทางพุ่นสิโอเคกว่าผมว่า ถ้าไปยืนย่อนมาจากพุ่นเบ็ดเบ็ดมันสิบ่พันบ่หยัง เอาโอเคครับติดตามชมครับ เตรียมหลิวครับพี่น้องเตรียมหลิว มื้อนี้อยากเล่นหลิวแห้งครับ น้ำมันสวยไม้มันดีครับ อันนี้นั่งดึงหลิวคือสิได้ฟิวครับนะ <laughs> จ้าเรียบร้อยแล้วครับผมข้าจะเก็บฟอร์ดมาหันสั่งฟอร์ดมาจากจีน กล่องละยี่สิบแท่งฟอร์ดประมาณยี่สิบห้ามิลยี่สิบสามมิลนี่แหละ ใส่ฟอร์ดน้อยผมมาใส่ฟอร์ดใหญ่ ใส่ฟอร์ดน้อยครับ กำลังเตรียมหลิว ผู้ลางคนมันว่าฟอร์ดใหญ่มันจังแจ้งแต่ว่าผมบ่ถนัดผม ผมว่ามันผัด <laughs> มันผัดสาย มันมันน้ำมันผัดนะมันบ่ถนัดนะ หลิวครับหลิวมือนี่ เลือดเลือดเลือดข้างข้างแสงข้างแสง
อาวุธอาวุธ
<laughs> ย่ามปลาตื่นย่ามปลาถอยนี่แม่นเขาล่ะ บ่แพงครับนี่เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งแสงฟอด บ่แพง กล่องละยี่สิบแท่ง สี่สิบ สี่สิบแปดบาท พอใส่อยู่ครับสั่งจากจีนแต่ว่า ร้านนี้ก็ถือว่าส่งเร็วอยู่ปกติผมสั่งมันสิมา ประมาณอ่าครึ่งเดือนหรือ ซ่าสุดผมเคยสั่งเดือนเดือนครึ่ง จังค่อยมาแต่ว่าตัวนี้อาทิตย์เดียวครับได้ใส่เลยถือว่าโอเคเลยล่ะร้านนี้ ในลาซาด้าครับลองไปหาเบิ่ง เอา มาติดตามชมครับพี่น้อง
ดมกาแฟก่อนครับ
มาแล้วครับพี่น้อง ใหญ่เลยตัวนี้
ไม่
แต้มแรกครับ แต้มแรกแต้มแรก สิงกระชากวิญญาณครับ
เดี๋ยววัดไส้วัดไส้แป๊บนึง
สิงกระชากวิญญาณครับ มาแล้วครับแต้มแรกอู้มีแต่ใหญ่ๆเลยครับ นี่ผมวนมาหลายมือแล้ว โอเคครับผม สิงกระชากวิญญาณครับ แก้ว
แต้มสองครับ
แต้มสอง โหไซส์แบบ
โอ้ตัวงามครับตัวงาม
ตัวกำลังประมาณกี่นิ้วนี่ครับ
อ่าไม่ไม่รู้ครับ <laughs> ตัวกำลังงาม
กำลังงามเนาะ
โอเคครับสิงต่อครับ มาแล้วครับ big size ครับ
โอ้โห
โอ้ตัวงามครับ
ไซส์
วัดแขนวัดแขน
อื้อหือ
ไซส์ตัวนี้ใหญ่กว่าเอ็มร้อยครับ
ใหญ่กว่าขวดเอ็มร้อยครับ
ใหญ่กว่าขวดเอ็มร้อย
โอ้โห
แจ๋วครับแจ๋วโอเคไปสิงต่อครับ
มาอีกแล้วครับพี่น้อง big size ครับ เออ เขาห้างอยู่ครับแต่ว่าเขาเที่ยวใหญ่ๆเลย เขาเที่ยวใหญ่ๆเลยครับ โอเคครับสิงกระชากวิญญาณแจ๋ว เอาเบิ่งปลาครับพี่น้องนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม้นี่ ชั่วโมงกว่าๆมันเข้าห้างครับแต่ว่าตัวตัวใหญ่เบิ่งผมพี่เท่เบิ่ง ไม้น้องปือครับ น้องปือน้องปือ แต่งามๆเลยคุณน่ะ คุณน่ะ เออ มีแต่งามๆเลย มันเข้าห้าง สิได้ไปแล้วล่ะครับง่าย ไปเบิ่งหลังโรงเรียนก่อนบัดนี้ หลังโรงเรียนยายคำ ปลาใส่งามครับ เออ แต่ว่ามันมันเข่าห่างมันเข่าน้อยมันเข่าซ้ำนี่ ปลายังไข่อยู่ครับไม้นี่ ปลายังไข่อยู่ ปกติแหละครับปลาไข่ก็สิเขาอาการประมาณนี้แหละ พี่ครับ สิงกระชากวิญญาณ แจ๋ว
ไปหลังโรงเรียนยายคำครับ
ที่ไหนนะครับที่
บิ๊ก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 หลังโรงเรียนบ้านยายคำ
หลังโรงเรียนบ้านยายคำนะครับ
สวยครับสวยตัวนี้
โอ้โหไซส์สวยนะครับ
สิงต่อครับสิง
เต็มมือเลยนะครับโอ้โห
ร้านนี้ได้จ้าคุณหนุ่มอะไรบ้านสี่ห้าขีด กินคือปลาหน่อยนี่ไหมครับ แยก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 แม่จ้า กินคือปลาหน่อยนี่ไหมครับเบื้องที่ล่ะ พูดล่ะ พูดล่ะ
ใส่นี่ซ้ำซ้ำขวดสปอนเซอร์ไป
โอ้ ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าอีกโอ้
เอาขวดน้ำขวดเลือดมาเทียบกันเลยตัว
เบิ่ง ไม่
มันสิใหญ่กว่าขวดเลือดพูดแล้ว อืม อืม
ไม่
เอา
คือตอดตอดคือปลาหน่อย
กินคือปลาหน่อยไหมแงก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 ไหม โอ้ บัดวัด ดังตึกแบบนึง เอา
สิงอ่ะ
<laughs> ต้องเจอสิง หลังโรงเรียนยายคำครับ ถามไปเรียนอีกฝั่งหนึ่งก็บ่คือมาฝั่งนี้ก็ตอดห่างๆกินห่างๆ ใหญ่เติบครับตัวนี้ ประมาณน่าจะเกือบครึ่งโลอยู่หรอวะนี่ ประมาณสี่ขีดครึ่งโลนี่แหละปลา โอเคครับสิงกระชากวิญญาณครับ เอามาเบิ่งปลาครับมื้อนี้ก็อยู่บ่เดือกดอกเวลาสองสามชั่วโมง นี่เบิ่งนี่ เบิ่งบักคือลือครับ บักคือลือ เนี่ย เจอ ต้องเจอสิง นี่ครับผลงานมื้อนี่ พ่อได้ปันกันไปต้ม เอาดีกว่านอนอยู่บ้านซื่อๆครับพี่น้อง ออกมาหาสิงก็พ่อได้แนวกินอยู่ ครับจ้าหน่อยครับมื้อนี้ อ่าตากล้องกิติมศักดิ์ครับ <laughs> มีตากล้องกิติมศักดิ์มาตายให้มื้อนี้ บักคือลือบักคือลือ สิงกระชากวิญญาณครับ
แจ๋วครับ
<laughs> สองสิง สองสิงคือเก่า